ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับนะฮะวันนี้มาเริ่มต้นนะครับผมวันนี้ไป ไปจันทร์นะครับผมไปนะฮะไปที่ริมริมริมเขื่อนวัดพวงนะครับผม นะฮะวันนี้ก็มาเริ่มวันนี้ผมเริ่มต้นคลิปด้วยที่หลังตลาดนะครับผมลุงน้อมท่านได้ซื้อนะครับผมของฝากครับผม นะเป็น ปลาอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมเนี่ย นะไปฝากนะครับผมด่านนะครับผมไปฝากนะฮะเป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับผม นะฮะ อะไรนะด่านกรมปศุสัตว์นะครับผมนะฮะ วันนี้ ก็ไปกันสองตัวนะครับตอนแรกอู้ตอนแรกนึกว่าจะนะฮะไม่ได้ไปซะแล้วครับน้องชายนะครับผมนะฮะไปตกบ้านตกเลยขาพลิกขาแพงครับผม <laughs> แต่นะฮะสุดยอดความผมรับประกันความมันนะครับผม นะฮะเดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับผม บรรยากาศครับบรรยากาศ
จึงต้องไป
นะอากาศก็จะร้อนนิดนึงนะครับ
เป็นหนุ่มนักแสวงหาหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกทุกคนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคันรถไฟ
กล้วย
พวกเราแพงนะ
หัวใจ
ครับ
โอ้ไม่ใช่ผักนะ
เต็มบา
กล้วยไข่มะพร้าวครับโอ้อร่อยโดนกันคนละอันฮะ อิ่มเลยผมมาอิ่มจริง
อย่าอย่าไปกินมันนะดีแล้วโดนเฉยๆก็พอละ
งานเจี๊ยบ ครับ
โดนแล้วอิ่มมันโดนได้
ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมา
ที่ออกแปลโทษเป็นหลับเออ
ย
จะได้บอกเขาว่าอย่ารีบนะเดี๋ยวแกก็ออกมาคอย
แสวงหา หน ทางอยากไปไปไป
นั่นนะ
ให้ถึง
เราก็ไม่ทันถึงเลย
ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟ
ก่อนมันต้องให้กินน้ำเช้า
ไป สู่
คนอื่นเขาอยู่ไกลๆกันมันไม่เคยคิดว่าจะต้องมาขี่มังตาดกันนั่งเลย เราจะ แค่เปรียบเขาตรงว่าเรามันไกล
ถ้าบ้านเรามีที่แบบที่ดินที่อะไรงั้น ชวนกันมาขี่ตรงนี้แต่ไม่มี
อืม
มันไม่มีพื้นดินนะ
ครับ
เพราะว่าบนถนน ขี่ไกลนักก็ไม่ได้นะ
ครับขี่ไกลนั้นไม่ได้
มาเวลามันร้อนเล็บแล้วมันก็เอาเรื่องเลย
เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกทุกคนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคัน
อุ้ยตรงนี้ประจำ
ออกเสียงของแล้วไม่ช้าแล้ว
รถไฟ หัวใจ
เอเว่
เบ่งบาน
ตลาด
เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง
ติดครับ
เสียงติดยังไง
ช
ติดรอบี
วิต
เห็นมีควันเลยอ่ะ
เรา ข้างหน้า
ไม่ต้องเรียกจ้าง
ช่าง เต็มด้วยความหมา
ที่นี่ก็ไม่ยอมเลี้ยว
ย
ชนกันก็เอาอีกละ
แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง
แล้วยับ
ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปสู่
พอ แต่หิวก็ คนอ่ะเวลาหิวอ่ะต่อให้ใครพูดดีก็เหมือนฟังไม่ดี
ครับ
ฟังเหมือนเหมือนเครียดไปหมด แต่อิ่มแล้วก็ใจเย็น
ขออย่า
เนี่ยคันนี้ยังวิ่งชูดได้เต็มที่ คันนั้นชูดพูดวาดไม่ได้เลย
รักแรงมันแปลกหนักหนา พาอุร
มีแต่คนมอง
ครับ
าเศร้าใจหม่นหมอง นอนน้ำตานองต้องรู้มั่งมา คิดถึง เธอทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ นอนเหมือนคนเสียฤทธิ์
ช้างนี่ยังหรือควายแข็ง
คิดแล้วมันซา
ครับเมีย <laughs> เอา
อะไรเงี้ยช้าง
เอาไว้
อยากจะไป
จริง
ครับ
บ้านเธอสัก
ขี่เพลินเลยผมเนี่ย
แน่นอนเนี่ยผมอยากชอบเลยกันท้าย
ครั้ง ว่าปลื้มมัง
ของไอ้ก่อช้างไอ้ผมว่า
จะบังไปหา
โอ้โหจะไปเลย
บ้านนอนลา
อย่างนี้เลย
ครับ
อีว่าปลื้มมัง คิดแล้วทำตามหัวใจ ใส่เกียร์ไป ด้วยพลังมา อันละมา
เขาชื่ออะไรว่าแหลมอ่ะ
ครับแหลม
บ้านน้องถือปืน
แล้วถ้าจะทำไอ้อย่าง
บังลบบานก็
เนี้ย ต้องมี
ยอมแม่ชีวิต คิดสักอิดท่านได้รักน้อง ตายบางก็ยอมรักน้องคนเดียว คิดถึง เธอทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ นอนเหมือนคนเสียฤทธิ์คิดแล้วมันซา อยากจะไปบ้านเธอสักครั้ง ว่าปลื้มมังจะบังไปหา บ้านน้องลา อีว่าปลื้มมัง คิดแล้วทำตามหัวใจ ใส่เกียร์ไปด้วยพลังมา อันละมา บ้านน้องถือปืน บังลบบานก็
Canal Música Reggae.
Been through all five stages. Grieving comes in phases. Swear I see you in a crowd, and it's somebody else. No, it's been two years now, but I still don't know how I can leave us in the ground, six feet down. I still think about you all the time, and it's strange, 'cause none of my friends even know your name. If you died today, my life wouldn't change. 'Cause you haven't been in it since the night you walked away. Would your mother call? Would I even know at all? Even though we're strangers now, I know my heart would break if you died today.
Canal Música Reggae.
Turned from all I wanted into something haunted, faster than the word goodbye ever crossed my mind. It's not fair, I swear you're right there. Every time I close my eyes, but if you died today, my life wouldn't change. 'Cause you haven't
เดี๋ยว เดี๋ยวถามผู้ใหญ่มานะเดี๋ยว
since the night you walked away. Would your mother call?
ผู้ใหญ่
Would I
ผมถึงไอ้วัดขนุนแล้วเลยวัดขนุนไปไกลไหม
Even though we're strangers now, I know my Heart would break.
ครับตกลงครับ แล้วครับ
If you die today.
โอชมหรือไทยแม่กันละยากะปาดนางฟ้าว่าสามเสยคันได้จะมาเป็นคู่ชีวิตสิยกให้เป็นที่หนึ่งเลยก็เจ้าหน้าหาเคยลงเจ้าแหงมีแฟนแล้วบ่น้อนางเอ๋ยคันเจ้าบ่มีสิว่าจังใดคันอายสิมักน้องสามเสยมาเป็นตาแพงมาเป็นตาแพงลงหักเจ้าแหงเธอเต็มใจคิดพ่อแต่นางอยู่กินก็ยากยามนอนก็ยากสิโหไปเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้ใจดวงนี้กระเสือกกระสนจนวุ่นวายลงหักเจ้าหลายแม่สมหรือไทยหัวใจอายกให้เธอเลย หัวใจของอ้ายให้นางผู้เดียวบ่คิดสิเลี้ยวไปแนมผู้ใด บ่เสื้อมาลองมาแยงใจ สิว่าจังใด
ก็ถึงแล้วนะครับผมก็มาถึงก็พบพรโฮมสเตย์เลยนะครับผมนะฮะบรรยากาศก็สวยงามมากเลยนะครับผมโอ้ผมแล้วก็คิดถึงนะฮะสำหรับตอนเช้ากับตอนเย็นๆเนี่ยผมว่าบรรยากาศมันน่าจะนะฮะ feeling น่าดูนะครับต้องไปเป็นคู่ฮะโอ้โห ฟินครับผมนะสำหรับโอ้มาถึงก็นะครับผมหาที่ลงครับก็ยังแล้วครับคอยท่านู่นนี่นั่นนะครับผมยังไม่ด่วนนะครับผมไปแบบชิวๆจริงๆครับผมงานเนี้ยนะฮะโอ้พระเอกนะครับพระเอกของเราเก๊กสิปุ๊บนั่นนะเป็นไงล่ะ
ก็ยากยามนอนก็ยากสิหูไป เจ้าเข้ามาเหตุให้ใจดวงนี้ก็เสือกกะสนจนวุ่นวายลงมักเจ้าลายแม่สมหรือไทยหัวใจอายกให้เธอเลย
นะฮะสำหรับที่นี่โอ้นี่ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับบ้านนกดาวสองหลังนี่นะครับเป็นทรงไทยนะครับผมผมจะเข้าพาไปดูโอ้พาเข้าไปดู <laughs> นะฮะบรรยากาศข้างในนะครับสักนิดนึงนะครับผมนะฮะโอ้เป็นอะไรที่แบบ นะฮะ นะครับน่ารักมากเลยนะครับผมผมชอบมากๆเลยครับนะฮะผมอยากจะยกกลับบ้านนะครับผมกลัวลุงนมจะด่าผมครับผมเลยเอาตั้งไว้เหมือนเดิม <laughs> โอ้บรรยากาศนะครับนี่อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศหลังที่สองครับอันนี้หลังที่สองแล้วนะครับมันมีสองหลังครับอยู่หน้าบ้านนะฮะราคาก็นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผม นะต่อคืนนะครับผมสำหรับสองหลังนี้นะนะ ส่วนด้านหลังนู่นนะครับก็ก็มีนะครับผมมีอยู่ สามสี่ หลังนะครับผมก็ราคาก็
เออมีข้างล่างอีก
นะฮะก็จะไม่ต่างกันหรอกครับนะก็ประมาณนั่นแหละนะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกผมก็จำไม่ได้เลยนะครับผมว่ามันราคาเท่าไหร่ขออภัยทีครับไม่เกินกันหรอกนะครับผมวันนี้
ครับ
นะฮะก็เป็นสองเตียงนะครับผมมีสองเตียงมีเตียงเดียวนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายอยู่นะครับผมนะฮะผมว่าที่นี่ดีนะครับผมมีม้าให้ดูด้วยนะฮะนะฮะ <laughs> ไม่ธรรมดาหรอกเช้าๆเราก็เดินไปดูม้าครับหรือไม่เราถึงเย็นๆเราก็เดินไปดูม้าชมสวนทุเรียนนะฮะมีสวนทุเรียนเล็กๆให้ชมด้วยนะครับผม นะฮะ มีบ่อน้ำมีบ่อปลานะครับผมนะบรรยากาศก็โอเคครับนะฮะเหมาะเหมาะมากครับกับการพักคืนค้างแรมที่นี่นะครับผมก่อนขึ้นเขาหรือว่าก่อนกลับบ้านเองครับ
หาใดช่างสวยสด สอดสายตาจ้องช่างงามงดชมในไทยแก้วตาช่างอา
นะครับมาบ้านอาจารย์มาก็ต้องมีมานะครับขยับมาอีกหน่อยนะครับผมด้านหลังสุดนะครับผมก็จะเป็นนะโคกม้าฟาร์มม้านี่แหละครับผมมีทั้งหมดทั้งหมดสามตัวนะนะฮะ ทั้งหมดของพี่เปรมนะครับผมอาจารย์เปรมของเรานะครับผมมีทั้งหมดสามตัวนะครับโอ้มีแต่ตัวหล่อๆเลยครับ หล่อเหมือนคนเลยครับผม <laughs> หล่อเหมือนอาจารย์เลยอู้ชอบชอบชอบครับ <laughs> หล่อจริงๆครับทั้งคนทั้งม้าเลยนะครับผมหล่อจริงๆผมชอบครับ อันนี้ก็เป็นหลานนะครับผมหลานอาจารย์เปรมนั่นแหละครับผม นะโอ้ยอันนี้ลูกครับ <laughs> อันนี้ก็ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วครับเนาะเดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าผมจะแนะนำให้รู้จักเลยม้าแต่ละตัวนะครับของใครชื่ออะไรมั่งนะครับนี่อู้โคตรเชื่องเลยครับนี่ <laughs> อย่างน่ารักครับใครว่าม้าน่ากลัว ชอบครับชอบชอบ
โอ้ย
ช่วงนี้ก็เป็นตอนรอนะครับผมรอนะฮะรอ สมาชิกนะครับผมมาครบกันทุกคนนะฮะผมก็เตรียมนะฮะผมลงมานะครับ เตรียมความพร้อมนะครับผม นะที่จะไปเดินกันก็เรียกนะเดิน เดินอะไรนะ ขี่เทรลครับไม่ใช่เดินครับ <laughs> นะฮะขี่เทรลนะครับผมก็ไปขี่ชมวิวนะฮะขี่ขึ้นป่าลงเขาลงห้วยนั่นแหละครับผมโอ้ทางแต่ละทางนะครับผมนะก็ เป็นบททดสอบนะฮะของพวกเรานะครับผมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่ไม่ได้เตรียมกายเตรียมใจไปเลยนะครับผมนะฮะผมก็ได้ม้าเหล็กนะครับผม สำหรับตัวผมเองนะนะสำหรับแดดร้อนๆนะอู้นะฮะถ้าเป็นนะเป็นเมืองหิมะเนี่ยผมว่ามันจะโอ้โหลมซะเนาะโอ้เกือบลมครับ <laughs> ลื่นลื่นนิดหน่อยครับลื่นขี้ตัวเองครับผม <laughs> ขี้เยอะ
ลื่นลื่นลื่น
<laughs> นะขุนพลนะครับผม นะเจ้าขุนพลนะโอ้โห หล่อครับผมนะหล่อเหมือนคนเหมือนกันนะครับคนคนหล่อหล่อครับผมเฮ้ยดูหน้าหน่อยสิ นะฮะหล่ออยู่แล้วนะครับป๋านอมเองนะครับผมนะฮะ
ต้องเสี่ยงชะตามาเป็นทหารเพื่อตอบแทนคุณชาติสักครั้งแต่ชีวิตจริง เพียงคิดฆ่านา จากนักรบเป็นคนรับใช้บางวันกลายเป็นกระสอบทรายบอกช้ำแทบตาย ทำไปเพื่อใคร ต้องออกเดินทางจากบ้านมาไกลเพียงเพราะกระดาษในไห ใบนั้น ก็รับใช้ พวกท่านเปรียบดังทาสไม่บาทประโยชน์อันใดที่ทำเพื่อชาติไม่เห็น เว้ยมันเรื่องจำเป็นหรือเป็นเรื่องของงบประมาณกี่ปีก็มีแต่พลานอีกกี่ชาติไปตายจะเจน หยิบโดนใบแดงเลยได้เล่นบทเป็นทหารนายพาไปอยู่ที่บ้านเป็นแรงงานไปคอมแบท ข้าวของเครื่องใช้ไม่เคยพาเลยมาตรฐานเงินทอนก็อันตรธานส่วนต่างเป็นล้านไม่มีใครเห็นเป็นนายเป็นทาสคนที่บ้านคงภูมิใจนั่งอยู่บนความชิบหาย ต้องเสี่ยงชะตามาเป็นทหารเพื่อตอบ แทนคุณชาติสักครั้งแต่ชีวิตจริง เพียงคิดฆ่านา จากนักรบเป็นคนรับใช้ บางวันกลายเป็นกระสอบทรายบอบช้ำแทบตาย ทำไปเพื่อใคร แค่สวมหัวโขนไว้บนกายหยาบแล้วชี้ว่ากูคือพลทหารทั้งกฎทั้งขีแบบไม่เคยอายบาปใช้งานเยี่ยงทาสอย่างคนกับหมามีหรือศักดิ์ศรีของนักรบไทยแบกปืนข้างบ่าไว้เคียงกายถ้ามึงอยากเติบโตมีหน้ามีตามึงต้องมีปากไว้เรียนนะมึงต้องพอมึงเช็ดตีนถ้ามึงไม่ทำระบบเช็ดวินหน้าที่กูคือรับใช้ชาติไม่ใช่ขี้ข้านี่คือคอนเทนต์จริงคือเสียงของราษฎรจะเบื่อผู้มีอำนาจกูว่ามึงน่าจะพอแล้วถ้าเป็นมึงแล้วมาลองไหมวิธีที่ใช้เป็นฆาตกรผู้ลิขาดกรรมเอาความจริงใส่คำคมในเมื่อโลกมันไม่ยุติธรรมมีเหตุอันใดให้จำเรามึงใช้อำนาจวางมาใหญ่โตผู้พี่บังคับให้จำก็เลยทำตามหน้าที่รู้แป้งขี้ข้าแล้วแต่พวกมึงตกลงกันกูหรือเปล่าประกาศความเน่าเพลงออกจากไม่ถึงแม้พรุ่งนี้ถูกจับตายและทุกความจริงที่ทุกคนต้องรู้เพื่อแยกมนุษย์ออกจากควายโกงกินตั้งแต่หัวยันหางมึงยังไม่รู้สึกทุเรศใจพวกมึงเป็นคนประเภทใด ต้องเสี่ยงชะตามาเป็นทหารเพื่อตอบแทนคุณชาติสักครั้งแต่ชีวิตจริง เพียงคิดฆ่านา จากนักรบเป็นคนรับใช้ บางวันกลายเป็นกระสอบทรายบอบช้ำแทบตายทำไปเพื่อใคร เลเล เลเล เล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  เล